เออ พี่ใส่แว่นค่ะ อืม
ไม่ดิเขาอยู่เลยเชียงอยู่แล้วอ่ะจ๊ะ
นี่เลย ปูเชนสวนเลย
ว่าแต่ดาดูสิอันนี้อะไรอ่ะ
ปูเชนสวน ปูเชนสวน
ดูสิไปไหมเข้าไปไหมเข้าไปไหม
ปูเชนสวนไม่เขาเขาต้องอยู่ในเปลือกหอยหรือไม่อย่างนั้นเขาจะไม่มีชีวิต ปูอย่างนี้ก็ต้องอยู่ในปูเชนสวนนะก็ต้องอยู่ ปูก็ต้องอยู่
ว่าหวานนะ รถให้เจ๊เข้าไปนะนี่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  เขาออกมาแล้วอย่าไปจับอย่าไปจับ
သူတို့တွေကထွက်လာအသက်မရှင်တော့လေခရုတဲမှာพี่บีเราว่ายน้ำปอมแปมดูให้แม่ดูสิ